สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้เลยนะครับนะ ก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นสำหรับเอาชีวิตรอดนะครับ นะอ่าโอเค เราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็เอาไม้สนปอกเปลือกนะครับนะวางขึ้นมาหกบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วตรงนี้เราก็เว้นไปบล็อกหนึ่ง อ่าตรงนี้เว้นไปสามบล็อกนะครับปึ๊บโอเคตรงนี้ก็เว้นไปสามบล็อก ตรงนี้ก็เว้นไปสามบล็อกเหมือนกันส่วนตรงนี้เว้นไปบล็อกเดียวก็พอปึ๊บอ่าแล้วจากนั้นนะครับเราก็เอาไม้สนแปรรูปนะครับวางขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บอ่าปิดไปเลยนะครับด้านนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปิดไปเลยเหมือนกัน ปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเคแล้วก็ตรงนี้ ก็วางไปอย่างนี้นะครับเหลือตรงกลางเอาไว้นะ โอเคแล้วก็นับขึ้นมาสองบล็อกแล้วก็ปิดตรงนี้อ่าวางขั้นกลางเอาไว้ตรงนี้ก็วางไปปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าด้านบนก็วางไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็นับขึ้นมาสองบล็อกแล้วก็วางไปปึ๊บโอเค ตรงนี้ก็วางไปเหมือนกันปึ๊บอ่าแล้วจากนั้นนะครับเราก็มาปูพื้นกันเลยนะอ่าเราก็ทุบบล็อกหญ้าออกไปก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคแล้วตรงนี้ก็เอาบล็อกไม้สนแปรรูปนะวางไปแล้วส่วนตรงนี้เราก็วางไปเหมือนกันนะครับนะปูพื้นไปเลยนะเมื่อเราปูพื้นชั้นล่างเสร็จแล้วนะครับเราก็มาปูพื้นชั้นที่สองกันต่อเลยนะครับนะ อ่าก็วางไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วจากนั้นนะครับด้านข้างตรงนี้นะเราก็เอาไม้สนแปรรูปนะครับวางขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะแล้วก็วางยาวมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคมาถึงตรงนี้นะครับ อ่า ปึ๊บโอเค แล้วเราก็เอาสลับนะครับสลับไม้สนนี่แหละนะวางไปรอบๆบ้านตรงนี้เลยนะครับนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าวางไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วเราก็เอาบันไดไม้สนนะวางกลับหัวแล้วก็วางไปรอบๆบ้านตรงนี้เลยนะครับ อ่าไม่มีอะไรยุ่งยากปะโถ บ้านหลังนี้สร้างง่ายๆนะครับ เลี้ยวตรงนี้กูเว้นไว้ทำไมเนี่ยปะโถเอ้ย อ่า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เลี้ยวด้านบนตรงนี้เราก็เอาสลับนะครับมาวาง นะ อ่าวางไปรอบๆตรงนี้เลยนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคแล้วตรงนี้เราก็นับเข้ามาบล็อกหนึ่งแล้วก็ทุบไปสามบล็อกนะครับ เอาไว้ใส่กระจกนะแล้วต่อมานะครับเราก็มาทำทางขึ้นนะครับนะเราก็ทุบบล็อกไม้สนออกไปก่อนนะครับบล็อกหนึ่งนะแล้วก็เอาบันไดมาใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็เอา trapdoor ปิดไปนะปึ๊บโอเคแล้วเราก็มาใส่กระจกให้เรียบร้อยนะครับอ่าเอากระจกบล็อกแบบใสนะครับใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคด้านบนด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าด้านล่างด้วย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็เอาประตูมาใส่ตรงนี้ปึ๊บอ่าแล้วเราก็เอาใบต้นสนนะครับมาใส่รอบๆบ้านนะ อ่าโอเคตรงนี้ตรงที่มันเป็นกระจกเนี่ยเราก็เว้นไว้นะ อ่าไม่ต้องไปวางนะครับ เว้นไว้นะโอเค ปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บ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  โอเค แล้วอย่างสุดท้ายนะครับเราก็เอาบล็อกหินนะครับมาใส่ตรงนี้ปึ๊บตรงหน้าประตูเนี่ยแล้วก็ตรงกระจกด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บโอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านโมเดิร์นหลังเล็กๆหลังนี้ของเรานะครับนะเป็นไง แม่สร้างง่ายๆนะครับโอเคก็เสร็จละก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว